แซ่บเสด็จเพจสถานจัดจ้านถึงใจ น้ำพริกปลาทับทิมย่างสมุนไพรอร่อยถูกใจอนามัยไม่ถูกลืม มัจฉาลุย นรก สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านตาลเหนือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตห้า
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงวรัญญาทาแก้ว ประธานกรรมการบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกชัยโย ผู้จัดการฝ่ายจัดหาและผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนจิรากันทแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการการผลิตค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐการได้สปุงดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานกรรมการบริษัทค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
น้ำพริกปลาทับทิมย่างสมุนไพรมัจฉาลุยนรกค่ะ
หลักการและเหตุผลนะคะ เนื่องด้วยโรงเรียนของพวกเราได้จัดโครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีฐานการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. การเลี้ยงปลาทับทิม สอง. การปลูกผักสวนครัว และ สาม. การเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ ดังนั้นทางกลุ่มของพวกเราจึงได้ระดมความคิดที่จะนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของพวกเราค่ะ เราจึงได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ามัจฉาลุยนรกค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สอง เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทสร้างการดี สาม เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ
งบประมาณนะคะ หนึ่ง หุ้นสมาชิกจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด หุ้นจำนวน เจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะ สอง เงินกู้ยืมจากโครงการโรงเรียนสุจริตจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะ
วิธีการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดีนะคะ ก่อนที่จะมีบริษัทสร้างการดีของพวกเรา ทางโรงเรียนของพวกเราได้มีการดำเนินการในระดับโรงเรียนค่ะ มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ และคณะกรรมการในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงคณะกรรมการตรวจสอบ ซึ่งได้แก่ คณะกรรมการปปชสปทชุมชน และคณะกรรมการปปชสปทน้อย มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ให้แก่คุณครู นักเรียน และอื่นๆ ตามแนวทางของกิจกรรมบริษัทสร้างการดีทุกขั้นตอนค่ะ ส่วนการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดีนั้นนะคะ หลังจากที่เราได้รับสมัครสมาชิกแต่งตั้งคณะทำงานแล้ว มีการประชุมวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อคัดเลือกกิจกรรมเขียนโครงการตามลำดับ โดยจะมีคณะกรรมการปปชสปทน้อยมาตรวจสอบทุกขั้นตอนค่ะ
ค่ะวัตถุดิบนะคะ หนึ่ง ปลาทับทิม สอง หอมแดง สาม กระเทียม สี่ ขมิ้น ห้า ข่า หก ตะไคร้ เจ็ด ใบมะกรูด แปด พริกแห้ง เก้า กะปิ สิบ เกลือ สิบเอ็ด น้ำตาล และ สิบสอง น้ำมันพืชค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ เราใช้ปลาทับทิม ห้าร้อย กรัมมาผสมกับพริกและสมุนไพรที่คั่วเสร็จแล้วนำไปโขลกรวมกันให้ละเอียดแล้วนำมาคั่วด้วยน้ำมันเล็กน้อย คั่วจนแห้งปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาล พักไว้ให้เย็นและบรรจุลงในกระปุกตามที่เราต้องการค่ะ ปริมาณน้ำพริกนะคะ สิบห้า กรัมขาย ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ต่อไปนะคะ การจัดจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ค่ะ เราจะจำหน่ายทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียนเลยค่ะ ในโรงเรียนนะคะ เราจะจำหน่ายให้แก่คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่สนใจก็สามารถซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านได้ค่ะ นอกโรงเรียนนะคะ เราจะนำไปขายในตลาดนัดในชุมชน บ้านพักเซแม่พิสมัย จำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ได้แก่เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านตาลเหนือและไลน์กลุ่มผู้ปกครองค่ะ ส่วนการบริการหลังการขายนั้นนะคะ เราจะมี คิว อาร์ Code เพื่อประเมินความพึงพอใจและรับฟังความคิดเห็นของผู้บริโภค ทางนี้เพื่อนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของพวกเราต่อไปค่ะ
ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณนะคะ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านตาลเหนือที่เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบเอ็ด คน และคณะกรรมการอีก ยี่สิบ คน สอง ดำเนินการผลิตภัณฑ์มัจฉาลุยนรกหรือน้ำพริกปลาทับทิมย่างสมุนไพรเพื่อจำหน่ายจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ชุดค่ะ สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านตาลเหนือที่เข้าร่วมโครงการร้อยละเก้าสิบห้า ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการทุจริตมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ
และผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพนะคะ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านตาลเหนือตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการทุจริต มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ สอง โรงเรียนบ้านตาลเหนือสามารถพัฒนากำลังคนเสริมสร้างศักยภาพ และความสามารถในการแข่งขัน สร้างโอกาสและรายได้ระหว่างการเรียน และเสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับนักเรียนอย่างยั่งยืนค่ะ
สรุปรายรับรายจ่ายของผลิตภัณฑ์บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านตาลเหนือนะคะ หนึ่ง รายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สอง ค่าวัตถุดิบในการดำเนินการ สามพันแปดร้อยเจ็ด บาทค่ะ คงเหลือนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ การจัดสรรการจ่ายเงินปันผลตามระเบียบของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านตาลเหนือนะคะ หนึ่ง เลย หนึ่ง จ่ายโบนัสกรรมการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม สะสมเงินทุนสำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ จ่ายเงินปันผลผู้ถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า จ่ายค่าดำเนินการ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีค่ะ
การดำเนินงานของบริษัทสร้างการดีของพวกเราสอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด การวิเคราะห์และกิจกรรม การเขียนโครงการ การออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ และการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ
สอง มีวินัยค่ะ การทำน้ำพริกให้เสร็จทันตามแผนที่วางไว้ และการปฏิบัติงานตรงต่อเวลาค่ะ สาม ความซื่อสัตย์สุจริต ทางเราจะมีการจัดซื้อจัดจ้างและการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ
ค่ะสี่นะคะ อยู่อย่างพอเพียง การใช้ทรัพยากรในโรงเรียนมาเพิ่มมูลค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ นั่นก็คือปลาทับทิมและสมุนไพรต่างๆ ค่ะ
ห้า มีจิตสาธารณะและนำรายได้ที่ได้ร้อยละห้าสิบมาร่วมสมทบทุนงานกฐินวัดประขาม วัดละทิวัน และวัดบ้านแม่ยุ่ยค่ะ จำนวนวัดละ สามร้อย บาทค่ะ สอง ซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดสนามกีฬาเทศบาลจำนวน ห้าร้อย บาทค่ะ
ขอฝากน้ำพริกปลาทับทิมย่างสมุนไพร มาชาลุยนรกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อเจ้า พวกเราบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านตาลเหนือ ขอจบการนำเสนอ น้ำพริกปลาทับทิมย่างสมุนไพร มาชาลุยนรกเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ